สวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมแม็กร้านหมวดไทยจันทบุรีเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ Alive Space นะครับที่บางนานะครับวันนี้นะครับผมได้รับเชิญนะครับจาก Toyota Smile นะครับเป็น เค โอ แอล ของ Toyota Smile จันทบุรีนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับในช่วงเช้านะครับก็เข้าไปดูโรงงานประกอบผลิตรถยนต์นะครับที่บ้านโพนะครับก็โรงงานบ้านโพนะครับก็จะผลิตในส่วนของ Toyota Revo นะครับแล้วก็ Toyota Fortuner ที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะตอนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนตอนบ่ายนะครับเราก็อยู่ที่นี่เลย Toyota เป็นครับก็วันนี้นะฮะก็ได้มีการทดลองขับรถนะครับ Toyota Camry นะฮะที่ให้ผมได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่วิธีการขับรถที่ถูกต้องนะครับการ test ช่วงล่างของ Toyota Camry แล้วก็รถรุ่นอื่นๆนะครับว่าช่วงล่างของ Toyota ที่ผลิตออกมาให้คนไทยได้ใช้ได้ขับขี่ตอนนี้ครับเป็นยังไงบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ Toyota Smile แล้วก็ Toyota จันทบุรีนะครับทองนารายณ์นะครับที่ให้เกียรติผมนะครับได้มาเที่ยวโรงงานการผลิตรถยนต์นะครับ Toyota Revo และ Fortuner ที่ขายในประเทศไทยนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายร้อยประเทศทั่วโลกนะครับโอเคครับแล้วก็หวังว่าครั้งหน้านะครับก็ผมจะได้มาเที่ยวมาดูกิจกรรมแบบนี้ได้อีกนะครับขอบคุณครับ